สวัสดีครับหนังสือเกจิแห่งสยามฉบับที่ 60 เดือนกันยายน พ.ศ. 2563 หน้าปก หลวง ปู่สมมหาปัญโยหรือพระครูสรนันท์โสภิตแห่งวัดวังแพ จังหวัดสระบุรีฉบับเดือนกันยานี้เตรียมหาซื้อกันให้ดีนะครับ เหรียญพญาเต่าเรือนพระเจ้าทันใจของหลวงพ่อเจ้าคุณลักษณ์อนาลโย วัดสุทธาวาสวิปัสสนา เช่าบูชากันได้เลยนะครับแล้วก็ยังมี วัดเขาสิงโตพระครูประโชติสิงหบรรพตนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติลงถ้ำชมวังนาคาเดินขึ้นภูผาชมทิวทัศน์360 องศาบนสกายวอล์กณวัดเขาสิงโตกฐินวันที่ 11 ตุลาคมนะครับอย่าลืม แล้วก็หลวงพ่อสมวัดวังแพ วัตถุมงคลรุ่นสำเร็จสมปรารถนายังมีให้บูชาท่านใดสนใจบูชาได้ที่วัดเลยนะครับ อีกทั้งยังมีเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อวัฒนเกียรติ กุลชาโตแห่งวัดน้อยเจริญสุขนะครับวัตถุประสงค์ดีพิธีขัง เตรียมเช่าบูชากันได้กำลังเปิดให้จองบูชาเร็วๆนี้ข่าวดีสำหรับสมาคมนักข่าว พระบูชาพระเครื่องไทยขอเชิญร่วมงานทอดกฐินในวันที่ 11 ตุลาคมณวัดโพนขาวนะครับ จังหวัดยะโสธรหลวงพ่อสมวัดวังแพขอเชิญร่วมทอดกฐินวันที่ 4 นะครับตุลาคมที่วัดวังแพจังหวัดสระบุรีและยังมีวัด เจริญสุขารามขอเชิญร่วมทอดกฐินวันที่ 18 ตุลาคมนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเสริมเลดโอ้โหถือว่าเป็น อะไรที่ร้อนแรงมากครับเปิดไม่เท่าไหร่ก็ถูกจองกันหมดนะครับเลดหลวงพ่อเสริมวัดสง่างาม ส่วนสำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนที่ผ่านพิธีไปเรียบร้อยแล้วยังคงมีให้บูชาอยู่นะครับปู่หมุนวัดบ้านจาน สำหรับชีวประวัติของไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวยนะครับหาอ่านกันได้ที่หนังสือเกจิแห่งสยามฉบับที่ 60 เดือนกันยายนนี้นะครับผู้คนเดินทางไปกันล้นหลามเพื่อไปหาเลขเด็ดอย่าลืมติดตามนะครับ ลองดูและนี่คือข่าวสารของงานประกวดพระเครื่อง ต้นลำปางนะครับจะจัดงานประกวดพระเครื่องอย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับข่าวสารวงการพระของ หนังสือเกจิแห่งสยามมีมากมายเชิญท่านติดตามรับชมรับอ่านได้ในหนังสือเกจิแห่งสยามและเราจะนำข่าวสารดีๆมาฝากท่านนำเนื้อหาดีๆวงการพระ มานำเสนอให้ท่านในฉบับต่อไปครับผมสวัสดีครับ